ไอ้ม็อกคนอย่างมึงอ่ะ
ใช่ตำรวจเขาชอบ
ที่เนี่ยอยู่ได้โดยไม่มีมึงไอ้ก็บอกไปงั้นมันมึงกับกูอ่ะต่างแค่เสื้อผ้า
อะไรนะ
เข้ามาครับ
ตัวดี
รถแรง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 ครับ
รถแรงจอดรถหรูจอดบ้าน
เราต้องไปบ้านเขาต้องไปบ้านเขา
ขอน้ำชาหน่อยขอน้ำชาหน่อยได้ไหมฮะ
เชิญข้างใน
ไปทำไมอ่ะมาหาไปทำไมอ่ะ
ให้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 สาวๆมารับให้สาวๆมารับ
เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
นั่งว่าซี อี โอนะเว้ยนั่งว่าซี อี โอด้วย
อ๋อ ซี อี โอ อยู่ ซี อี โอ
ไม่เห็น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 
กูว่าเดี๋ยวนะค่อยคุยกันได้นะน้อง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 ถอยถอยกลับไปเลยน้องถอยกลับไปเลยไม่งั้นพี่ไม่รับเรื่องจบนะน้อง
เฮ้ยเฮ้ยบอลนะเจ้ามึงถอยไปดิ
ผู้หญิงขึ้นไป
ทำไมจบนะอย่างเงี้ย
ผู้หญิงขึ้นไปขึ้นผู้หญิงขึ้นไป
เก็บรถเก็บรถ
จบครับจบ
เออเขามา
ที่นี่แต่ฉันไม่ค่อยได้ทำ
เฮ้ยมึงจบอะไรเฮ้ยซีเซ็ง
ตัว
เออมาขอจงขอจบเดี๋ยวขอตบให้นี่
สวัสดีตามมาประจำเลยเขาชื่อไม้
ไม้ไหน
ไม้รู้จักเลยใครอ่ะแฟนคลับอยู่กับฉันมาในสมัยอยู่พันนกเขาขายกล้วยทอดอยู่นี่
พูดละ
เฮ้ย กูเห็นใครยิงอะไรมาแปลกๆ
ยิง อาร์ พี จี วะ เดี๋ยวครับพี่ตี
เออ
เข้าบ้านไปเลยไปอ่ะเข้าบ้านไปเลยฮัลโหล
ดีดีครับ
ผู้หญิงผู้หญิงเข้าบ้านแล้วได้ครับ ผู้หญิงเข้าบ้านไปเลยก็ได้ครับ
พี่มาตรงบ้าน
นี่มานี่มานี่
ผู้หญิงเข้าบ้านหมดเลย
โอ้โห
ไม่ค่อยไม่ค่อยเอาเข้าบ้านไปเลย
ไอ้เหี้ยนี่กูไม่อยากจะเชื่อสายตา
กูรู้แล้ว
ว่าภาพตรงหน้าสิ
กูรู้แล้วจะเอาพวกไปทำเหี้ยอะไรเด
ไปทำอะไร
เอาพวกเคี้ยเนี่ยไปปีนมาต้นมะพร้าวไอสัตว์ แล้วให้มันทำท่าทำท่าเป็นลิงอะอยู่ข้างต้นมะพร้าวอะไอ้เหี้ย
ใช่ครับ
มึงว่าไงที่เรา
ดีครับ
มะพร้าวให้เราอะไอสัตว์เนี่ย
ดีครับ
หนึ่งข้อ
มะพร้าวให้เรากี่ลูกสี่ลูกใช่ไหมครับวันนั้น
ได้
เอามะพร้าวสี่พันลูกเอาให้แม่งกินให้ตายอ่ะ
ไหนวอลลี่อ่ะ
ได้ให้มันหามะพร้าวให้เราสี่พันลูกโอเคเยอะป่ะเท่าไหร่เท่ากับเงินเท่าไหร่วะ
ใช่ครับ มันหกพันนะครับลุงมันหกพันหกพันคูณสี่หกสี่ยี่สิบสี่ก็
ดูได้ว่า
อุ้ยเป็นล้านเลยปะเอ้ยสองแสนมั้งพันลูกก็สองแสน
ก็สี่พันเอา
สี่พันลูกแล้วกัน
เออแล้วก็
อ่ะพันไอ้สี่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 อะไรเอาแบบอะไรแบบสามสี่
แล้วก็เดี๋ยวไอ้เหี้ยคนขโมยสามสี่กูกูไม่อยากจบโลมันเยอะไปแล้วเอาเป็นแบบบทลงโทษอย่างอื่นดีกว่าเอาเหี้ยอะไรดีดีก่อน
เอา
เอาไปเฝ้าหน้าต้นมะพร้าวไหมไอ้สัตว์
ให้มันเป็นยาม
เออ
ให้มันเป็นยามที่ต้นมะพร้าว
ใช่
ว่าใครใครหนี
เพราะอะไรอ่ะถึงจบถึงจบอ่ะเพราะอะไรพูดดิพูดให้กดเลย
ปะตะโกนในหนุ่ม
กูได้ข้อสรุปแล้วไอ้สัตว์
ตะโกนอะ
อย่าร้องนะอย่าร้องบอกให้นะ
อย่า
พวกผมยังแบบยังไม่ถึงแบบขั้นนี้พร้อมเล่นสุดๆอะครับ วอลบางคนก็แบบในแก๊งทั้งหมดมีวอลแค่สี่คนอะไรเงี้ย
เฮ้ยเกี่ยวที่ไหน
ไม่แล้วก็หลาย ๆ เรื่องครับ คือผมอยากแบบฟาร์มก่อนนะครับ แล้วก็มันจะมีแข่งไงครับอะไรแบบยังใส่เต็มไม่ได้อะ
บริษัท
จะเอาแชมป์ได้ไงจะเอาแชมป์ได้ไง
ให้หมดก่อนเลยไง แล้วมวยเก่งในแข่งทีเดียว
อาจจะมีวุฒิมันก็สักพักเลยนะครับเนี่ย
เพื่อนใครเพื่อนมึงเนี่ยนี่
ไม่ใช่ครับ ผมบอกกว่าจะมีวุฒิก็สัก
ข้อแรกเลยนะ
พัก
ที่มึงต้องโดน มึงให้มะพร้าวกูสี่ลูก มึงไปเก็บมาให้กูสี่พันลูก
โอ้เนี่ยครับ
มึงไปกันทั้งแก๊งอ่ะให้ครบสี่พันลูก
ไอคนที่ขโมย อาร์ สามสี่กูอยู่ไหน
มึงมามอบมานี่มานี่มึงเดินมานี่
มามอบ
เดี๋ยวมานี่
สองตัว
เอ้ยไปมอบเขา
เอ้ยใครอ่ะ
ไป
อันนี้ไอ้เหี้ยผมยาวอ่ะไอ้เหี้ยผมยาวอีกหนึ่งตัว
มึง
ไอ้ผมนี่
ไปเป็นยาว
มัดจุกอะมัดผมอะ
เป็นยามเฝ้าต้นมะพร้าวประมาณ
เป็นยาม
ใช่
สองวัน
มึงไปเรียกเพื่อนมึงมาด้วย
เอาง่ายๆไม่ต้องสองวันมึงจนกว่าไอ้พวกเนี้ยจะเก็บให้กู
มะพร้าวเสร็จสี่พันลูก
สี่พันลูก
ให้ผมยืนเฝ้าเหรอ
ใช่ มึงต้องยืนเฝ้าพวกมัน
มึงเป็นคนที่สบายไงมึงเป็นคนที่สบาย
แต่งตัวเป็นยามด้วยแต่งตัวเป็นยามด้วย
สบายเฉย
แล้วพวกมึงก็ต้องทำท่าลิงตลอดเวลาด้วย
แต่กูจะไปเช็คทุกวันเลย
แล้วกูจะไปเช็คด้วยทุกวัน
ท่าไหนครับท่าลิง
สี่พันลูกแล้วมึง
ไม่แล้วเพื่อนมึงอ่ะ
แล้วมึงห้ามห้ามรับของถ้ากูรู้ว่ารับของกูจะวนกลับมาอีกรอบ
ขโมยอะ
ไม่จบแล้วมึงรับของอ่ะ
ซื่อสัตย์พอป่ะคิดว่าทำได้ป่ะซื่อสัตย์พอป่ะ
ได้ครับได้ครับได้
โอเค
นะครับ
สี่พันลูก
แล้วเงินแดงอ่ะเงินแดงอ่ะ
เงินแดงไม่เป็นไรก็ได้ ไม่เป็นไรก็ได้
อันนั้นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากครับ
ของของหายเยอะนะผมบอกก่อน
ใช่ของมันหายเยอะมัน
หมัดเปล่า
เยอะ
หมัดเปล่าบึ้มเลย
ไอ้เหี้ย
ครับพวกผมก็เล่นเต็มที่ครับ แต่แบบ
หมัดเปล่าเรื่อง
ใส่เต็มไม่ได้
คนที่โดนอุ้มนี่มึงดูนี่โดนหมดเลยกูนี่ต้องช่วย เออก็ถือว่าโอเคผมคุยได้มันเรื่องไม่ได้เรื่องใหญ่อะไร
แค่อยากมันร้อยมันพร้อมมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยสะกิดมาแล้วกันนะไอ้หนู
ได้ครับลง
มึงเอาแค่มึงไปเป็นคฤหัสถ์ก่อนมึงจะได้ใช้ชีวิตแบบสบายมากกว่านี้ว่ะ
อาเตี๋ยวผมหายหมดผมจะขึ้นกับเรื่องหายังไงอะครับ ผมไม่มีอาวุธบอบ้านแล้ว
บอบ้านเนี่ยบอบ้านแบบโดนถมทุกวันเนี่ย
เฮ้ยได้โตมาดิล่าสุดอย่าโกหกไปหน่อยเลย
เออไอ้เหี้ย
มันเหนื่อยเหมือนกันครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกัน
ผมพยายามสุดแล้วครับเพราะผมอยากผมอยากสู้ให้สุดเนี่ยครับ
สุดๆแล้ว
ผมพยายามสุดๆแล้ว ถึงได้โต๊ะเนี่ย
มึงเหลือกี่แต้ม
โหอีกครึ่งหนึ่งเลยครับ
อ่าอีกครึ่งหนึ่ง
โอ้เดือนเดียว
ไว้ใกล้ๆเดี๋ยวมาตีอีกไปไม่ได้
โอ้
เท่ากับว่ามึงต้องสี่สี่สิบคนไปเก็บให้คนละร้อยลูกทั้งหมด แล้วก็ได้สี่พันหรอ น้อยไปปะ
โอ้
เยอะแล้วครับ
สี่พันก็พอแล้วครับ
ตีเป็นเงินเท่าไหร่
แล้วก็ให้ไอ้เมาโคอ่ะไปทำทรงผมอูด เอ็น ที อาร์
พี่กู
ไม่เอาดีกว่า
ผมสนับสนุนสนับสนุน
กูให้ทั้งหมดเลยทั้งหมดเพราะว่ามึงอย่าลืมมึงพูดอะไรกับพวกกูไว้ไอ้สัตว์มึงไปเปลี่ยนทั้งหมดจนกว่ากูจะกลับมากลับมาแล้วกูต้องเห็นพวกมึง
ไปแล้วลุงไปนานไหมล่ะลุง
ไม่รู้
งานงานด้วย
จนกว่ากูจะกลับมามึงไปเปลี่ยนทรงผมอูด เอ็น ที อาร์ ให้หมดเลยทุกคนผู้ชายนะ
ได้ครับ
เรียกชื่อกันมั่วซั่วนะลุงนะ
เออก็ตามนั้น
สีไม่ต้องเปลี่ยนไงเปลี่ยนทรง
ห้ามใส่หน้ากากห้ามใส่หน้ากาก
ใช่ห้ามใส่หน้ากากห้ามปิดหน้าตัวเองพวกมึงต้องเป็นแบบ
ไม่เดี๋ยวกูซ้อมหนักนะเว้ยไม่ได้เข้าประเทศนะเว้ย
ครึ่งครึ่งหน้าอย่างนี้ได้ไหมครับ
มึงจ่ายชุดแก๊งไปเก็บมะพร้าวด้วยนะอย่าลืมมีแค่ไอ้คนนี้คนเดียวที่ใส่ชุดยาม
ใช่ชุดยามสองคนสองคน
แล้วแล้วทรงผมทรงผมต้องเปลี่ยนชุดด้วยเปล่า
ทรงผมต้องเปลี่ยน
เก็บก่อนได้ไหมครับแล้วค่อยเปลี่ยนได้ไหม
ไม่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 
ไม่มึงต้องเปลี่ยนไปแล้วก็ไปเก็บไง
ใช่
ห้ามใส่หน้ากาก
ถ้าพวกมึงถ้าพวกเดี๋ยวกูอ่ะจะให้ถ้าเดี๋ยวกูอ่ะจะให้คนเช็คเดี๋ยวกูจะให้พวกไอ้แจ็คเช็คว่าถ้าพวกมึงอ่ะทำงานดีทำตัวดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูอ่ะให้แจ็คอนุญาตให้มึงเปลี่ยนทรงผมได้
โอเค
ใครขยันมารวยใครขยันมารวยก่อนเลย
ไอ้หัวลูกชิ้นไอ้แค่หัวลูกชิ้น
ไปไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเลยไปพวกไปเปลี่ยนเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเปลี่ยน
ขอบมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอะไรรอดูก่อนขอบคุณอะไร
ดูอยู่
ขอโทษครับ
ขอโทษครับผมขอโทษครับ
ขอโทษครับเกมหัวลูกชิ้น
ลีลากันลีลากัน
ครับ
ป่ะป่ะป่ะ
เอา
กูเจออยู่ร้านกูรอกูรออยู่ร้านบนนะ
ไม่ไม่ลุงลุงแต่งให้ดูก่อนได้ไหมว่าเป็นทรงยังไงอ่ะ
เปลี่ยนมาบ่อยแล้ว
ผมผมผมจำทรงผมไม่ได้แล้วลุงผมจำทรงผมไม่ได้แล้วลุง
เฮ้ยเราต้องไปร้าน
ได้ได้ไอโย
ผมแต่งชุดยามยังไงครับ
ชุดยามใหม่
ยามอ่ะ
เออชุดยาม
ยามอ่ะ
ร้านใกล้ๆกันเลยร้านเสื้อผ้า
ไป
แล้วรั่วตอนตีหนึ่งกว่า
อ๋อเหรอ
ตาย
อยู่ร้านค้าบนนะเดอยู่ร้านค้าบนอ่ะมาเดมาเดร้านค้าไอ้ร้านตัดผมบนอ่ะบนเมืองอ่ะ
โอเค
อ่า
ไอ้ก้อนมึงถ่ายรูปมันแล้วทำแบบเฟซแอปเอสแอปดียิ้มอ่ะอ่ะยิ้ม
ไม่ได้
ยิ้ม
มึงมึงให้มาทำมึงให้มาถ่ายรูปแก๊งอ่ะอัพลงอ่ะ
อ่าอ่าใช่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 เดี๋ยวเดี๋ยวพามันไปถ่ายรูปแก๊งเดี๋ยวพาไปถ่ายรูปแก๊งรอบเดินให้มันอับอายขายขี้หน้าเลยไอ้เหี้ย
มันเปลี่ยนเป็นแก๊งชื่อศูนย์ศูนย์อ่ะแบบเหมือนหัวลูกชิ้นจังหวะลุงจะมาตู่เออซีโร่ซีโร่อ่ะ
<laughs>
ไม่แต่ว่าเรื่องมันบัฟอะไรเรื่องรถที่อะไรบ้าขอโทษแล้วไง กูเนี่ยกูไม่ได้ติดใจอะไรขนาดนั้น
แล้วลุงให้ผมตีกับมันอีกวันอาทิตย์นึงอะผมตายอะเจ็บคอที่ผายตอนเนี้ย
ไอสกอตไอสกอตไปเปลี่ยนทรงผมทรงนั้นมาให้พวกมันดูแล้วไปบอกเลข
ครับเดี๋ยวผมกดตังค์ก่อน
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
มีตังค์เยอะครับเนี่ย
ไอ้แจ็ค แจ็คเป็นตัวอย่างดิแจ็ค ดิแจ็ค
เอ็น ดี อาร์ ไม่ได้ เอ็น อาร์ ที ทะลึ่งกับกูเดี๋ยวตายคาตี
เห็นร่างลุงแล้วอ่ะอยากเห็นร่างไอ้ด่วนบ้างอ่ะ
ยืนเรียงเลยแบบยืนตรงถนนน่ะเปลี่ยนเสร็จมายืนตรงถนนน่ะ
เจ็ดสิบสี่ครับเจ็ดสิบสี่
ยืนเรียงกันสวยๆแหละทรงไอ้เหี้ยก๊อตเห็นปะน่ะ
เฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปแก๊งให้เขาด้วย
ถ่ายรูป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 
ใช่ถ่ายรูปแก๊ง
ใช่ใช่ใช่เราถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปสวยๆเลยขอสวยๆอ่ะ
มันเป็นลูกหน้าดูดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ผมดูแล้ว
นี่นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้ ไอ้คนนี้เหมือนเหมือนเหมือน
ไม่มึงก็ เออตรงนี้แหละ
เอออันนี้
ไม่มึงมึงอยากได้คนไหนให้เป็นทรงเนี้ยมึงก็บอก
ผมอยากได้ทรงเนี้ยลุง
มีสองทรงให้เลือก
ตรงนี้นะตรงเนี้ยดีกว่าเก้าศูนย์เอสอ่ะ
เอาใส่หน้ากากเอาใส่หน้ากาก
เย้แม่งก็
โอ้โหดู
แจ็คกี้อะ
ไอ้เหี้ยมันหล่ออ่ะมันหล่อไม่เอาทรงอูดเอทีอาร์ดีกว่า
มันหล่อ
มันหล่ออูดเอทีอาร์อูดเอทีอาร์ไม่ได้ไปรุ่นเมกา
หน้าตาเป็นแม่งโคตรหล่อเลย
เปลี่ยนเป็นทรงผมกี่บาทลุง พี่โนเป็น ทรงผมเท่าไหร่วะ
พันห้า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 
สองพัน
โคตรยังกี้อ่ะโคตรยังกี้อ่ะ
สองพันสองพันละไอ้พันห้าพันห้ามึงเอามาพันห้าแหละ
ใช่เหรอเป็นผมโคตรแพงเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่พันห้า
เอ อรออะไรอ่ะโคตรแพงอ่ะ
ไอ้ถอดถอดหน้ากากด้วยดิ
โอ้เป็นผมแพงมันเปลี่ยนอะไร
ขอ โอ้โห
ล้อเปลี่ยนก่อนเลยพี่ล้อเปลี่ยนก่อนเลย
ผมอะไรอะพี่พี่ม็อก
ทรงทรงผมเท่าไหร่พี่
โอ้โหเฮียเปลี่ยนโคตรแพง
ไอ้บุญส่งมึงทำแล้วมึงเท่จังอะลุงทรง
โคตรเท่เลยอ่ะ
กูรอดูกูรอดูไอ้เหี้ยเมาโก้ไอ้สัตว์กูรอดูไอ้เหี้ยเมาโก้
ลุงม็อกก็เข้าไปดีลุงม็อกรออะไร
เอาไปเลย
ส่งเรียกอะไรอ่ะพี่เข้าไปก่อนเลย
โอ้
อ่ะส่งส่งเลขอะไร
เลขเลยครับ
ไอ้เหี้ยมาโก้มาแล้วเว้ยมาโก้มาแล้วไอ้สัตว์ไอ้มาโก้มาแล้วไอ้เหี้ย
เลขเจ็ดตัวเยอะแต่เรา
ไปเลยหัวปล่อยมึงอ่ะไปเลย
โจทาโร่
ไม่หยุดหรอไปเลย
เลขเลขอะไรนะครับเลขอะไรนะ
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่เลขเจ็ดสิบสี่
เวลามึงขุดมะพร้าวมึงร้องด้วยจ้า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 ด้วยนะไอ้เหี้ย
ไอ้เซิร์ฟกูหล่ออยู่นะเว้ยดูดิ
เออโคตรมา
เอาดีครับนะฮะ
โอ้โห น้องคนนี้ น้องคนนี้
เนี่ยเหี้ย
รูปเข้า training อ่ะรูปเข้า training อ่ะ
พี่ไททันเลขเจ็ดสิบสี่พี่
รูปรูปถือปืน
วัยรุ่น training วัยรุ่น training เหรอ
เฮ้ยมึงลงอีสปอร์ตกูว่ามึงทำทรงผมเนี่ยเท่เลย
อย่างนี้
เกิดเลย
รูปเข้า training ไง
เฮ้ยตอนมึงไปแบบว่าสมมติมึงได้ตั๋วไปนะไอ้เหี้ยมึงเอาทรงผมนี้นะให้กูภาคภูมิใจนะมึงไอ้เหี้ย
เอาสาว
เดี๋ยวเข้าประกวดอ่ะ
กี้
ก็ลอยอยู่ไว้
เดี๋ยวเปลี่ยนกันได้หมดแล้วก็เดี๋ยวกูถ่ายรูปแก๊งให้รูปนึงเอ้ยมันมีคนถ่ายรูปให้ปะปะสวยๆอ่ะเออรับคนในเมือง
ไปทำไปทำรูปไปเลยดิ
ลุงลุงยังจะเอาผมไปถ่ายรูป
อุ้ย ใครทำรูปนี้ไอ้ขี้โคตรเท่เฮ้ยเหี้ย
ด้วยคลิปด้วยอ่ะ
ฮักกี้ฮักกี้ครับ
เกินเกินฮักกี้เกิน
น้องผมครับน้องผมนะ
กี้ฮักกี้เกินอย่าเขารู้ว่าอยู่
ในแก๊งครับน้องในแก๊ง
อ่ะงั้นมึงมาทำเลยรูปแก๊ง
เออทำ
เฮ้ยมึงจะลงทำไมวะ
ไม่เกี่ยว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 ไม่ทำครับไม่ทำ
มาทำมาทำเดี๋ยวกูอ่ะถ้ามึงทำกูอนุญาตให้มึงทรงผมธรรมดาได้โอเคไหม
เฮ้ยมันมัน
มัน
ทิ้งเพื่อนเหรอ
ฮักกี้น้องเลิฟ
จะทิ้งเพื่อนเหรอวะ
เอ้า
มันทรงเท่าไหร่วะพี่
พันห้าพันห้าพันห้า
แปดเจ็ดเลขเจ็ดสี่เท่าไหร่อ่ะ
โอ้พันห้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จไป training กันปะ
เจ็ดสิบสี่เลขเจ็ดสิบสี่
ไป training
ซ้อมว่าซ้อมได้นะซ้อมได้นะจริงๆอ่ะ
มาโคซ้อมเปล่า
ไม่รู้คนผมมีหรือเปล่า
ต้องต้องเช็คคนแป๊บนึงอะครับ
เออมึงไปเช็คดิ
อีกทรงผมพี่
อยู่กันหมดปะวะ
ขวดคู่
ทรงผมทรงใหม่
ไอ้กูจูนรถ
สาวสาวหายหมดเลยอ่ะสาวสาวหายหมดเลยอ่ะ
ไหนคันไหน
ไอวาลี่
สาวสาวหายหมดเลยอ่ะอย่างเงี้ย
เลี้ยงนี่เลี้ยง
หัวเถิกด้วยอ่ะดูดิ
ว่า
ว่ามันเป็นเงี้ย
ไป
เจ็ดร้อยมั้ง
กดเงินตรงไหนอ่ะ
เจ็ดร้อยมั้งครับพัน
ผมเรียกว่าเอามาเก้าเจ็ดอ่าเก้าแปดเจ็ดเก้าแปด
มันกดเงินตรงไหนอ่ะกดเงินตรงไหนกดเงินตรงไหนอ่ะใครรู้บ้าง
รอด้วยรอด้วยรูปหน่อยดิบัก
เปิดรถดิ
ใครมีเงินบ้างใครมีเงินบ้าง
ตู้ตู้อยู่นี่ตู้อยู่ซ้ายมือซ้ายมือ
ตรงไหนอ่ะ
ตู้ตู้อยู่ข้างข้างร้านผมเลยนะตู้อ่ะ
ได้พี่
ลงเลขเลยนะครับ
แปดเจ็ดเก้ามั้งแป๊บนึง
เหี้ยดูไม่ออกเลยเหี้ยใครเป็นใครสัตว์
ทรงเสียอู๊ดอ่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
รับไม่ได้อะ
แปดแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้า
เอาไหมครับ
เอาเลยครับผมครับ
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่
ไอเล็กอยู่ไอเล็กอยู่
แต่แต่พี่เล็กมาแทนไอ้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 ลูกแปงครับครับ
เหี้ยผมอยากเถิก
ไอ้หลุยอยู่ไอ้หลุยอยู่
เฮ้ยคนถ่ายรูปกูอยู่ไหนไอ้คนถ่ายรูป
เฮ้ยพี่เอ็กพี่เอ็กพี่เอ็กผมเห็นนะแอบถ่ายผมนะข้างหลังนะ
เฮ้ยหัวกูอยากเถิกอ่ะ
ซ้อมนะซ้อมนะโอเคปะอยากซ้อม
ครับได้
ลุงบล็อกหน้าโคตรเหี้ยลุงบล็อกหน้าโคตรเหี้ย
มึงหน้าเขาจริงว่ะ
โอ้ลุง
ไอ้เหี้ยสาวหายหมดเลยว่า
ไม่รู้บางคนเพิ่งเข้ามาเนี่ยบางคนเขาเพิ่งเข้ามาเนี่ยเขาโดนเลยเนี่ย รับน้องแก๊งผมเลยเนี่ย
คนที่เพิ่งเข้าเข้ามาเมื่อห้านาทีที่แล้วก็มันต้องเปลี่ยนเหรอ
น้องแก๊งผมอ่ะ
ไอ้ยี่กูขาวอ่ะ
เขามีหนวดไอ้เหี้ย
ลุงบอกหน้าเหี้ยจัง
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้นั่นอยู่ไหนคุณถ่ายรูปอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายพี่ไอ้ก้าไอ้ก้าถ่ายให้พี่
ใครไม่ได้ถ่ายดิเรียกมาถ่ายดิ เอาที่ไหนดิมุมไหนอะมุมไหนอะตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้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 
ไม่ไม่แต่ผมว่าแบบ
นี่มุมนี้มุมนี้ดีกว่ามุมนี้นี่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 
ได้ครับได้ครับ
แล้วแล้วลุงอู๊ดเป็นคนก่อตั้งซิกซิกหรือเปล่าครับเนี่ย
ลุงแต่ว่าต้นต้นฉบับต้องมาถ่ายด้วยนะครับต้นฉบับ
ใช่ใช่ต้นฉบับ
ต้องต้องไปเปลี่ยนด้วยครับต้องไปเปลี่ยนด้วยครับ
ต้นฉบับต้องเปลี่ยนด้วยไม่ใช่เหรอครับ
ได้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 
<laughs>
แล้วผู้ก่อตั้ง อู้ซิกซิกมาแล้วผู้ก่อตั้งของจริงมา
ผู้ก่อตั้ง
เบอร์แปดลุงครับกางเกงเบอร์แปดเบอร์แปดครับลุง
แล้วผู้ก่อตั้งของจริงมา
อันนี้ก่อตั้งหรือเปล่าครับเนี่ยก่อตั้งซิก
เนี่ยตัวละครเรารู้รู้จักเปล่า
เบอร์แปดครับลุงกางเกง
ไม่แต่เกงเกงอะไรอ่ะ
เบอร์แปดครับเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดครับ
โคตรเท่อะ โคตรเท่
ได้อะ โคตรได้อะ
โอ้ติ๊กติ๊ก
ตามไปอยู่แก๊งนู้นเลยลุงขอโชคดี
ไปถ่ายรูปดีๆนะถ่ายรูปสวยๆนะ
สวยจริงสวยจริงรูปถ่ายออกมาสวย
ไม่ต้องห่างกันก็ได้เบียดเบียดกันก็ได้บังบังกันหน่อย
เฮ้ยใครได้มือโปรถ่ายรูปอ่ะไปถ่ายดิเฮีย
เย้โคตรเท่
โคตรเท่สัส
อะไรอ่ะ
เหมือนเหมือนแก๊งแบบในญี่ปุ่นอ่ะโรงเรียนญี่ปุ่นอ่ะ
อย่าเพิ่งเดือดสับเลยอย่าเพิ่งเดือด
พี่บอยอ่ะ
หล่อไหม
ได้อ่ะ
เอ้ยเอ้ยมีคนหนึ่งไม่เปลี่ยนด้วย
ครับ
เรียกอะไรต้องผมเรียกอะไร
เจ็ดสี่เจ็ดสี่พี่เจ็ดสี่
ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์กันจะใช่เลย
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วถุงไป
เฮียได้ลองเอง
ไปยกเก้า
โพกผ้าขาวหน่อยเนาะเหี้ยโคตรได้
พี่ม็อกนี่มันยุแบบลุงปูนแล้วว่ะพี่
เออผมว่า
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้งไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้ง
เออ
ติ๊กยุคลุงอู๊ด
ไม่มีไม้ป่ะมีไม้ป่ะมีไม้อะถือไม้ถืออะไรดิ
ยากุซ่าตีเด็กช่าง
power buy ลุง
ลุงลุงไม่กลับแล้วอ่ะพวกเรา
เช็คของอยู่แล้วของเยอะน่าจะอยู่ต่อ
ถือถืออาวุธดิถืออาวุธดิถืออาวุธดิ
มีมีพี่จับเลย
ไอ้บาโค้ขึ้นมาข้างหน้าดิบาโค้ขึ้นมาข้างหน้า
พี่เขินอะไรอ่ะพี่
เขินที่อะไรขึ้นมาขึ้นมา
ยืนคู่เลย
เออต้องยืนคู่ต้องยืนคู่ได้ไปความสวยความสวยความสวย
ม็อกถือปืนเออนั่นแหละเล็งเลยเล็งด้วย
เฮ้ยไอ้นีโอ
เออ
ไอพี่ไม่เขินแล้วพี่ฟักปืนอะไรมาโชว์
มานีโอมึงออกมา
โอ้โหปืนแบบ
ฟักปืนอะไรมาโชว์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนี่ไหนไอ้มีผู้
ไอ้กุชชี่โชว์ปืนนี่กุชชี่
ปืนดำจังอ่ะ
กุชชี่กุชชี่โชว์ปืนนี้กุชชี่
ไอ้ปืนดำอ่ะแบบไม่ชอบเลยอ่ะปืนสีดำ
นอนแล้วเราจะหรอ
โอ้
นี่มึงคู่นี่
เอาแบบยิงกันนะเอาแบบยิง
ไอ้ค่อยไปดูเอสข้างหลังดิ
จริงๆอ่ะกูก็ไม่อยากเปิดเปิดเผยตัวเท่าไหร่อ่ะไอสัตว์
เอ้ยปืนดำ
ไม่โคตร fanboy เลยอะรีเบิร์ตอะ
สรุปกลับมาเป็น เอฟ ซี อีกแล้วเหรอ
ใช่เป็น เอฟ ซี ดูก็รู้
ไม่พี่บ๊อบง้อง้อลุง
กลับมาอีกแล้วเหรอ
ก่อนหรือยังก่อนก่อนดิ
ก่อนก่อน
ก่อนก่อนดิ
แต่ว่าจะจุ๊บมั่วลุงไง
เออ
โบโบโบ
อาทีนึงอาทีนึงทีนึงเอาละ
สู้ส่งอะไรมาเนี่ย
รูปมันเยอะจัง
ไปไปไปแยกย้ายขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ลุงเราเจอ
จุ๊บมัวจุ๊บมัวจุ๊บมัว
ขอบคุณครับขอโทษนะครับ
เฮ้ยมึงจะไปซ้อมปะเนี่ยไอ้บาโค้
ไปครับลุงเราเจอ training เลยก็ได้ครับ
โอเคมาเจอ training
ครับนะเปลี่ยนเป้าก่อนไอ้เหี้ยเป้าที่นี่ยิงไม่โดน
พี่คนไหนวะผมจำพี่ไม่ได้เลยอะ
ไอ้กูมารถคันไหนอะกูลืมไปละ
มา
สุสานสุสานไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวปอด training นะ
เหี้ยหน้ามึงโคตรเหี้ยมึงเดี๋ยวนี้สัส
สรุปลุงกลับมาเป็น เอฟ ซี แล้วเหรอ
ใช่กูกลับมาเป็น เอฟ ซี ละ
เอ้ย
ตอนนี้กูตอนนี้กูเปิดเพลงมาได้แล้วไอ้เหี้ย
ได้เหรอลุงไม่ฟังเพลงเลยเหรอก่อน
ใช่กูไม่ฟังเพลงเลยตั้งแต่ตีมันมากูเพิ่งเปิดมาเปิดวันเนี้ย
นี่เลยเหรอเราออกนี่เลยเหรอ
เออเรียกรวมคนดิ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชุกกับภาพ